นี่ถามนิดนึงเถอะว่า
อ่า
ว่า มันมันมันยังไงเนี่ยเอ่อทำไมถึงมามีมามีเอาในลักษณะอย่างนี้ที่ว่าเหมือนกับว่าไปขีดเส้นใหม่แล้วแล้วมันมันจะใช่หรือเพราะว่าผมทราบว่าคนที่เขาเรียกว่าตั้งธงในการที่จะฟ้องร้องบรรดารีสอร์ทที่เรียกว่าเข้าไป เอ่อรุกพื้นที่อุทยานก็คือท่านดำรงเนี่ยถูกไหมคนแรกๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วพอมันมาอย่างนี้ท่านจะว่าไงเออเออ
เรื่องนี้ผมย้อนนิดหนึ่งนะ
เออ
เมื่อปี สี่สิบ เนี่ยมันมีมติสมัยพล้เอกชวลิตเนี่ย
โอ ยี่สิบกว่าปีนะครับ
อ่าเขาจัดกันไว้พื้นที่สำหรับสู้รบคอมมิวนิสต์คนยากคนจนตอนนั้นไม่มีเศรษฐีไปตากอากาศมันมียากจนจริงๆ
อ๋อ
สองหมื่นไร่
อ่าฮะ
นะ พอสามสิบมิถุนายนสี่หนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาก็ยกเลิกทั้งหมดแล้วก็มาจัดสรรที่ทำกินราษฎรคนไทยไม่เอาพวกต่างด้าวไม่เอาพวกชนกลุ่มน้อยนะ
อ่า
ให้ไปตำรวจทั้งหมด โดยผ่านสำนักงานป่าไม้จังหวัดว่าใครเข้าไปครอบครองที่ป่าเท่าไหร่มันก็ใส่กันมาเต็มหมดเกินพื้นที่ประเทศไทย
อืม โห
เข้าใจไหม อ่าแต่พอปีสี่สามเนี่ยอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยเขากลัวมันจะบุกรุกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกไม่จบไปสิ้นเขาก็ขีดแนวปีสี่สามไว้ว่า
อืม อืม อ๋อ อืม
คุณอย่าบุกเข้ามาถึงจุดนี้ถ้าถึงจุดนี้ผมจะจับทันที
เป็น red line แล้วว่างั้นเนี่ยเส้นแดงตรงนี้นะ
สี่สามอ่าหมายถึงว่าคุณทำกินที่เดิมไปนะไอ้ชาวบ้านก็คิดใจว่าเออเขาการให้กูถึงปีสี่สามทั้งหมดไม่ใช่
อืม เออ
กันเนี่ยเขากันให้คนจนทำกิน
อืม
เข้าใจไหมคนยากคนจนสู้รบคอมมิวนิสต์ทำกินชาวบ้านชาวช่องมาก่อนก็มีเฉพาะพวกเนี้ย
อืม อืม
แต่ปรากฏหลังจากนั้นมีกรุงเทพเนี่ยไปลือกันว่าอากาศดีที่สุดโอโซนก็มาซื้อปากเปล่าชาว
อ่าบอกโอโซนอันดับเจ็ดของประของโลกแล้วว่างั้นเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ย
มาซื้อปากเปล่ากันเต็มไปหมดเข้าใจไหม
อ๋อ
และมีนักการเมืองใหญ่ในพื้นที่คนดังเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ขายปากเปล่ากันอยู่อย่างเงี้ย
ขายปากเปล่าอืม
ขายพื้นที่ปากเปล่าผมมาเป็นอธิบดีพอดี
อืม
ขณะนี้กำลังเริ่มก่อสร้างรีสอร์ทรีสอร์ทกันแล้วไปอ้างว่าเดี๋ยว
มาเลยว่างั้นนะอืม
ออก จะออกโฉนด
ครับ
อืม
กันสี่สามออกมาแล้วจะออกโฉนดให้หมดทุกคนก็ไปแย่งซื้อกันกรุงเทพเข้าใจไหม
อ่าฮะ
แล้ววันนี้คืนดีคืนดีเนี่ย
อ๋อ
คุณกันออกสองแสนไร่ จากสองหมื่นไร่นะเป็นสองแสนไร่
โหเยอะนะ เออ
ครับ
แต่ได้ข่าวเมื่อวานเนี่ย
อืม
ยังในนายกไม่ได้ไปประชุมหรอกเห็นว่าอะไรนะ
อืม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 
แต่กันออกไว้แสนหกหมื่นไร่
อืม
แสนหกหมื่นไร่เนี่ยคุณยังไม่เคยแยกแยะว่าไอ้คนจริงจนจริงๆที่ทำอยู่ดั้งเดิมมันมีกี่ครอบครัว
เออที่เขาทำกินนะนะอืม
เออยากจนเนี่ยขนาดนี้ไอ้เศรษฐีที่ไปซื้อปากเปล่ายังไม่ทำประโยชน์อะไรหรือทำประโยชน์สร้างบ้านพักตากอากาศหรือรีสอร์ทไอ้นี่มันชัดเจน
อืม อืม
ถ้าสร้างบ้านพักตากอากาศเป็นสวนมาตรฐานใหญ่โตต้นไม้ต่างประเทศหรืออะไรต่างๆเนี่ย
เออเออ
อย่างนี้เนี่ย คุณยังไม่ได้สำรวจเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณอยู่ไปกันออกแสนหนึ่งหมื่นหกพันไร่เนี่ย ผมถามคุณ
เหมือนหลับตาขีดเส้นเลยหรือเปล่าอือหืออืม
ไอ้พวกที่ไม่ได้กันออกมันจะยอมไหม กลายเป็นคนยากคนจนยังอยู่ในที่ไม่กันออกไอ้คนรวยกันออกและกันออกให้เขาเนี่ย
อ๋อ
การออกไปเขาเนี่ยคุณเอาไปยายกให้สปกผมถามมันมีเจตนาแอบแฝงไหม ตอนนี้
อืม
ครับ
ใกล้เลือกตั้งเนี่ยไอ้พรรคการเมืองหนึ่งก็ประกาศว่าจะทำโฉนดทองคำ
อ่า
และสปกเนี่ยก็บอกแล้วทำประโยชน์เพิ่มขึ้นมาอีกสิบสองอย่าง
อืม
อือฮึ
สมัยคสชมาตราสี่สี่
อ่า
ทำรีสอร์ททำบ้านพักได้
ครับ
อ๋อเมื่อก่อนมันทำไม่ได้มันต้องการเกษตรอย่างเดียวอือฮึ
ไอ้ฟังครับ เออ มันก็ไปกว้านซื้อที่เปล่ากันขนาดนี้ล่าสุดวันนี้เริ่มซื้อกันเต็มหมดแล้ว
อ่ะ เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ดำรงท่านดำรงผมผมบางทีคนฟังเนี่ยเขาจะงงว่าไอ้ตรงป่าทับลานหรือไอ้ที่จะขีดสองแสนหรือแสนแปดหมื่นเออเออเออแสนหกหมื่นไร่อะไรเงี้ยมันอยู่ตรงไหนฮะพื้นที่ตรงนั้นนะฮะ
เออไป ก็อยู่ในโซนป่าวังน้ำเขียวไงอยู่ฝั่งโคราช
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาถูกไหม
อ่าที่ผมจับรีสอร์ทสี่ร้อยสิบแปดคดีเนี่ย
อ๋อ สี่ร้อยสิบแปดคดีนะตอนนั้นนะ
ผมจับคดีเนี่ยมันคดีอยู่ตะเปะตะปะไปหมดไม่ใช่อยู่ในกลุ่มอยู่ในอยู่นอก
อืม
อืม
ไอ้อยู่ที่กันออกก็มี
อ่า
ครับ
ที่จับอยู่ที่เป็นรีสอร์ทนะเข้าใจไหมล่ะ
อ่าฮะ
คุณต้องวิธีการเนี่ยคุณต้องแยกแยะซะก่อนคนจนกับคนรวยที่ไปซื้อบ้านพักตากอากาศที่เตรียมไว้เนี่ย
อืม
อืม
แยกแยะสำรวจให้ชัดเจนว่ามีคนจนทำกินตรงนี้เท่าไหร่ไอ้
ครับ
อืม
รีสอร์ทอยู่นี้เท่าไหร่เข้าใจไหม
อืมครับ
จากนั้นคุณก็กันออกคนยากคนจนปัจจุบันในอุทยานเนี่ยเขาให้ทำกินเขาไม่จับกุมเลยนะผมไม่เคยจับกุมเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โรงเรียนวัดวารามก็อยู่กันปกติถูกแต่คนเดือดร้อนที่ไปสร้างรีสอร์ทเนี่ย
อ่า
มีสิ่งแปลกปลอมขึ้นแล้ววันนี้สัตว์ป่าเนี่ยอุทยานเขาใหญ่ติดต่อเนี่ยกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
อืม
มันก็เดินออกมาตามมองไร่ไถนากันเพราะไม่มีรั้วไม่มีขอบกั้น
อืม อ่า
แต่วันนี้ถ้าคุณให้เป็นรีสอร์ทเป็นบ้านพักตากอากาศรั้วกั้นไฟฟ้าสว่างก็จะเหมือนภูทับเบิกเหมือนดอยม่อนแจ่ม
อืม
สัตว์ป่าไม่สามารถจะออกมาได้แล้วมีแต่คนรวยไปจอมตนขยะขยะจะล้นเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นเมืองเอางี้ก็แล้วกัน เนี่ยอยู่ติดในเขาใหญ่ติดอยู่ในทับลานและมันเป็นมรดกโลกวันนี้ผมเชื่อว่าคุณทำอย่างนี้มรดกโลกเขาถอนทิ้งแน่
อืม เขาถอนได้นะมรดกโลกเนี่ยให้ได้เขาก็ถอนได้นะอือหือ
ครับ
ไม่มีอุทยานที่ไหนในโลกจะมาตัดพื้นที่เป็นตรงตแสนแล้วมีแต่เขาเพิ่ม
อืม
เออเนาะ
บ้านเรานี่แปลกและคุณตัดได้ที่นี่นะที่อื่นคุณต้องตัดอีกนะกฎหมายต้องใช้เหมือนกันนะ
ก็หมายถึงว่าจากนี้ไปถ้าเกิดว่าเอาบรรทัดฐานของทับลานของ
เออ
ของไอ้วังน้ำเขียวเนี่ยก็หมายความว่าต่อไปอุทยานก็มีแต่จะหดลงนะ
ต้องตัดหมด
ไม่ได้เพิ่มพื้นที่ขึ้นนะอืม
อ้าว ผมยกตัวอย่างดอยอินทนนท์
อ่า
ครับ
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์พวกม้งอยู่กันเต็มหมดพื้นที่
อ่า
เขาอยู่มาก่อนป่าพวกนี้เมื่อก่อนไม่มีบัตรไม่มีคนไทยวันนี้เขาเป็นบัตรคนไทยถูกต้องหมด
อืม
อ่า
คุณก็ต้องการออกให้เขาด้วย
ครับ
อืม
อืม
มันจะกะลีหนอุทยานทางบกทั่วประเทศเนี่ยมีคนเข้าไปอยู่ทุกที่
<laughs>
กะลาหนหมดเพราะชนกลุ่มน้อยวันนี้เขามีบัตรมีคนไทยสมบูรณ์สิทธิเสรีภาพเท่ากันหมด
อ่าเป็นคนไทยแล้วอืม อืม
ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้คุณถามประชาชนทั้งประเทศเขาเอากับคุณด้วยไหมพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
พรรคการเมืองที่ไปทำอย่างนี้เนี่ยคุณคำนึงประเทศคุณจะเอาแต่เรื่องคะแนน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 ทศอยู่คนเดียวในพี่ที่ตรงนี้
ครับ
คนเสียหายต่อประเทศมโหฬารเนี่ยคุณไม่รู้จักรับผิดชอบอย่างนี้ บางพรรคผมอยากไม่อยากเอ่ยชื่อเลยเนี่ยไปเสนอได้โฉนดทองคำไอ้พรรคเนี่ย
อืม อ่านะไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวผมกับตะเป้งจะมาโดนด้วยฮะเดี๋ยวมันไปฟ้องผมอีก
มันไม่ถูกคุณต้องไป
แต่เหมือนจะเห็นในข่าว
เออ
แยกแยะ
เออ
ผมไม่ได้ต่อต้านคนจน
อ๋อ
ครับ
นะ
อ่
อืม
แต่
า
แยกแยะคนจนออกซะก่อนในพื้นที่หนึ่งแสนหกหมื่นไร่ที่คุณจะกันออกให้เขาเนี่ย
อ๋อ อ่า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 
มันมีรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศมีอะไร
คัดปลาดีออกจากปลาเสียก่อนนะว่างั้นเนี่ยนะอืม
รวมอยู่ อ่า ไม่ใช่ไปจัดสเปะสปะหมดแต่ตอนนี้ใกล้เลือกตั้งรีบเอาใหญ่รีบเอาใหญ่
อยากได้คะแนน
ประเทศ
อืม
เสียงว่างั้น
ชาติสมบัติไม่ใช่ของพรรคการเมือง
ครับ
อืม
มันเป็นของคนไทยทุกคน
อืม
อืม
คุณจะเอาคะแนนเสียงอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวประกาศโคมโคมได้ยังไงล่ะ เห็นไหมรีบทำรีบเร่งมากอะ
อืม ฮะ อืม
มันมีบ้านมีเมืองนี้ผม โอ้โหคนแก่คนเฒ่าหัวงอกกันคิดอะไรก็ไม่รู้
อืม มันกลายเป็นอย่างนั้น
และคนจนเนี่ยคุณดูที่คุณนางเหงา
อืม
เราไม่ให้เขาอีกแสนกว่าไร่ไอ้พวกอยู่ในแสนไร่มันโวยไหม
ก็ใช่อะสิอือหือ
อ่าคุณให้ไปแสนหกเนี่ยไอ้แสนหกโอเคพวกเศรษฐีพ่อค้าจะมีคนจนนะผม
ดีใจเลยอ่าอยู่ๆก็ลาบปากเลยว่างั้นไม่ต้องขึ้นศาลด้วย
เออไอ้ที่แสนไร่ยังมีคนจนอยู่อีกและพ่อค้าเศรษฐีก็ยังอยู่อย่างนั้นไอ้พวกนี้ก็โวยเดี๋ยวก็จะเต็ดสองเฟสสองอีกจริงไหม
เออ เออ
ครับ
มันจะไม่เหลืออะไรล่ะ
อืม
ทับลานอุทยานอันดับสองของประเทศ
อืม
อืม
ไม่เหลืออะไรไปเรื่อยๆนะชาวบ้านก็บุกขายพอขายปั๊บเปลี่ยนมือในทุนขาดเปลี่ยนมือทุนก็บุกต่อกระทุ้งเข้าไปคุณเอาอะไรไปจับกันได้เป็นล้านไร่
ครับ
อืม
อื ม
มัน
ครับผม
เออ
แทนที่จะสามารถที่จะรักษาผืนป่าเอาไว้ได้
ใช่
รักษา
มีแต่คนเขาเก็บเพิ่มอุทยานพื้นที่เป็นมรดกคุณก็รู้โลกร้อนโลกร้อนพูดเรื่องโลกร้อนโลกร้อนรักษาป่ายังมีแต่คุณจะไปให้เขาให้เขา
อืม อืม อืมเสียงไปทีเป็นแสนไร่เลยว่างั้น
ให้เขาเนี่ยถ้าให้ยากคนยากคนจนทำกินเราก็ไม่ว่าหรอก
ครับ
แต่มันไปขายเปลี่ยนมือ
อ๋อ
อืม
แล้วคุณไปรองรับสปกออกเป็นโฉนดทองคำรอออกโฉนดเป็นสปกแปลกไหมแทนที่จะบอกเอาละการออกสองแสนไร่เป็นที่ทำกินคนยากคนจนห้ามไปสร้างรีสอร์ทห้ามไปสร้างบ้านพักตากอากาศ
ครับ อืม
ให้เป็นที่คนจนจริงๆใครไม่มีมาทำกินอย่างนี้มีเหตุมีผล
อืม อืม
ครับ
มันไม่มีรั้วบ้านขอบเขตกัดป่าก็เดินไปมาหากันได้อยู่
อืม
อืม
แต่พอ
อืม
มันแปลกอะความคิดเนี่ยเออผมบอกมันเรื่องตลกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นความคิดของพรรคการเมืองบ้าๆบอๆอย่างนี้
มาอืม เออแล้วแล้วสุดท้ายสุดท้ายเขาคือเขาเขาตกผลึกหรือยังว่าเขาจะขีดเส้นให้เส้นให้ได้จริงๆเนี่ย
คือเขามีมติผมยังไม่รู้ละเอียดแต่ว่าแสนหกหมื่นไร่แต่
แสนแสนหกนะ อืม
อืม
ทั้งหมดเนี่ยนำเข้าครม.เนี่ยครม.มันก็ต้องต้องผ่านคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ
ก็ประชุมได้อีกไม่กี่ยุคอีกอีกกี่สมัยเอง อืม
คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาไม่เอาด้วยกระจกเพราะสามครั้งมาคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเขาไม่เอา
อ๋ออ๋อยังมียังมีด่านสุดท้ายอยู่ว่างั้นอืม
ใช่ คือการเมืองตอนนี้มองไปสองแง่เพื่อเอาใจชาวบ้านไปแต่รู้ไปตกในกรรมการอุทยานแห่งชาติก็ได้เพราะว่าอีก
ครับ
อีกสามเดือนเนี่ยอีกสองเดือนกว่าเลือกตั้งเขาบอกให้สิ้นสุดไปสามเดือนใช่ไหม
ครับ มา
ฮะ
ให้กรมป่าไม้สปกร่วมมือให้เสร็จภายในสามเดือนแต่เลือกตั้งเหมืออีกสองเดือนครึ่ง
อ๋
อ๋อ
ตั้งใครมาเป็นเออหลังเลือกตั้งใครมาเป็นรัฐบาล
เออชักเขียนอะไรไรๆแล้วเหมือนกันอืม
อ๋อเหมือนกับ
ครับพรรคไหนก็เป็นรัฐบาล
เหมือนเหมือนกับว่าจุดขึ้นมาเพื่อเอ่อให้ดูเป็นคะแนนนิยมแต่ว่าเรื่องเนี่ยยังไงมันเดินไปไม่สุดอยู่ดีเพราะ
อ่า
แย่งไม่ได้ตัวแย่งตัวผู้สมัครสสกันโคมโคมแยกไปอยู่กันเห็นไหม
มันเลือกตั้งก่อน
โอ้
ฮะ
เดือนนี้มาพรรคนี้เดือนนี้มาพรรคนี้เดือนนี้มาแย่งกันเพื่อคะแนนเนี่ย
เห็นภาพ แสดงว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวของการจะมาช่วยให้คน เอ่อพ้นภาระหรือของการโดนฟ้องร้องจากอุทยานแต่เอาจริงๆแล้วคือเหมือนกับเป็นการเรียกคะแนนเสียงว่างั้น
เอออาจจะสร้างภาพสวยหรูก็ได้แต่เราไม่รู้นะแต่แท้จริงเราก็ต่อต้านเราไม่เอาด้วยหรอก
อ่าอ่า
ครับ
อืม
อืม ซึ่งซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยนะฮะเอ่อไม่ว่าจะเป็นวันแมปหนึ่งต่อสี่พันซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคืออัตราส่วนอะไรเนี่ยนะฮะแต่ว่าคุณดำรงมองว่ามันเป็นการเร่งทำและอาจจะไม่ได้แยกปลาปลา
อืม อืม
คืออย่างนี้
ที่ อ่าครับผม
วันแมปเนี่ยนะ
อืม
ผมจะเป็นคนต่อต้านมาถึงทุกวันเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับทำไมครับ
วันแมปเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ครับ
แต่คุณต้องเลือกที่ทำแต่คุณไปทำในแหล่งผลประโยชน์เช่นภูเก็ต
อืม
อืม
ไปกันแนวออกเขตเขาสองพันกว่าไร่จำได้ไหมไร่ละสี่สิบล้าน
อ๋อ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 
ครับครับครับ
สองพันสี่ร้อยไร่ไปเพิ่ม
ก็ยังมีปัญหาเรื่องฟ้องร้องกันอยู่นะอือหือ
อ่าไปตัดหัวอุทยานออกแต่ไปเพิ่มหางเนื้อที่เท่าเดิม เจ็ดพันห้าร้อยสิบห้า ไร่เนื้อที่อุทยานศิริราชแต่เท่าเดิมแต่หัวหางไปโผล่ปลายก็จะไหม
อ๋อ อ๋อเพราะว่า
ไอ้ภูเขาปูน
แหม่เล่นกันอย่างนี้ซะเลย
หัว
ภูเขาปูนเนี่ย
หัวแหว่งไปเลยไปเติม
อืม
ย้ายไปเขา
หาง อืม
เส้นตัดพอดีผมต่อต้านผมเป็นที่ดีผมไปจับภูเก็ตผมรู้แนวผมก็แถลงการเป็นสปท
อืม
ดีนะบุญนายกไม่เอาด้วยเพราะผมจะถวายฎีกา
ครับ
อ๋อ
ต้องไปเอาอ่ะก็จะทั้งทุกวันเนี่ยไปประชุมกรรมาธิการในปปทไปเลขาผมบอกคุณดูให้ดีนะ คุณไม่ใช่ไปทำเฉพาะกลุ่มเช่นสนามกอล์ฟบ้านจัดสรรทำนู่นถ้าทำให้คนจนผมไม่ขัดข้อง
อ่า อ่า
อย่างอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยเกือบสองล้านไร่
อ่าฮะ
คุณจะเอาโกดังที่ไหนไปเก็บแผนที่วะ ฮะแผนที่
ครับ
เพราะมันเป็นแผนที่ใหญ่ใช่ไหมไอ้หนึ่งต่อสี่พันเนี่ยอือหือ
ก็หนึ่งต่อสี่พันแผนที่ที่โฉนดที่ดินเนี่ยคุณจะเอาที่ไหนไปวาง เป็นล้านไร่สองล้านไร่คุณต้องสร้างโรงโกดังเก็บแต่อุทยานเนี่ย
อ๋อ เออเห็นภาพแล้ว
เออคนต้องทำเฉพาะเป็นจุดๆไปอันไหนที่เดือดร้อนและคนจน
อ่า
ครับ
คือแนวเขตคุณพิภพคุณ
ครับครับ
นี่นะ
ครับ
แนวเขตเนี่ยเขาทราบดีหมดอุทยานที่อ้างไม่ทราบไม่ทราบเป็นเรื่องโวยวายทุกคนชาวบ้านมารู้ว่านี่ป่าป่า
เขารู้
รู้กันหมด
อืม อือหือ
แต่ว่าอ้างกันไปอย่างนั้นไม่รู้เนื้อป่าต้องทำมันแบบอ้าวทำก็ทำไปมันก็ดีให้ชัดเจนหน่วยงานมันทะเลาะกันก็ไม่ต้องทะเลาะ
อืม
ผมว่าไอ้กรมที่ดินวันนี้มันไม่มีที่จะออกแล้วโฉนด
อืม
อืม
ที่ดินมันไม่มีแล้วมันก็ต้องเอาในป่าไปออกยกเลิกป่ากันป่ากันนู่นกันนี่ไปยกเลิกกูก็แอบออกมีเรื่องมีราวกันเห็นไหมล่ะ
อืม
ครับผม
อ
อืม
เนี่ยืเป็นอย่างนี้
ม อืม
อืมอ่ะก็นั่นแหละครับคือคือตามโดยโดยสรุปที่คุณดำรงคัดค้านก็คือว่าเอ่อถ้าทำแบบเนี้ยเดี๋ยวที่อื่นทำได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าป่ามันอุทยานก็จะแหว่งไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะก็จะกลายเป็นยกเลิกเอ่อคดีเก่าๆไปด้วย
อืม อืม อืม
ซึ่งมีผลกระทบอืม
ก็ใช่นะทั่วประเทศมันเป็นอย่างนี้เต็มหมดคุณทำที่ทับลานคุณต้องทำที่อื่นได้มันต้องใช้มาตรฐานเดียวกันหมด
อืม
อืม
ประเทศไทยอ่ะ
ครับผม
อืมอืม
เข้าใจ
เออ
อืมอืม
อืม อ่ะ โอ้ทีนี้ก็ถ้าถ้าทำไม่ถูกต้องก็คืออ่าคดีก็คงก็ควรที่จะดำเนินต่อไปถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็
คือไอ้คดีเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าถึงจุดหนึ่งเขากันออกระหว่างถ้าศาลยังไม่เสร็จสิ้นสู้กันอยู่ในศาลเขาก็อ้างในศาลหน้าว่าพื้นที่นี้ไม่ใช่อุทยานแล้วเป็นสปก
ครับ
ครับ
อืม
ท่านต้องตัดสินถ้าตุนฎีกาจะเพิกถอนก็ได้
อืม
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 เพราะมันไม่อยู่อุทยานแล้วนี่
อืม
ครับ
ปากเปล่าบอกว่าเรื่องคดีก็ว่าไปแต่คดีศาลก็ต้องว่าไปตามปัจจุบัน
นะฮะ
ครับผม อืม
อืมอืม
อ่ะทีนี้อ่าเรื่องที่เรียกว่าอาจจะยังผมเองก็ยังคาใจ
อืม
ยังยังงงๆอยู่อาจจะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนี้โดยตรงก็คือพวกที่ถือที่
อืม อืม
ไม่มีโฉนดเนี่ย
อ่า
อ่ะ
คือจริงๆมันสามารถถือถือได้ซื้อขายได้มันถูกกฎหมายหรือไม่อย่างไร
เอออย่างสปกเนี่ยอะที่ว่าขายกันไม่ได้ขายกันไม่ได้ผมเห็นขายกันมาบางบางที่นะเป็น
เออ
คืออย่างนี้นาง
เป็นสิบทอดเลย
ครับ
อาวสปกเนี่ยมันไม่มีบทกฎหมายลงโทษเปลี่ยนมือ
ยังไง อ๋อ
อืม
ผู้ไหนถือเนี่ยเปลี่ยนมือไปเนี่ยมันก็ยังชื่อคนเดิม
อ๋
อ๋อ
อ
เท่าแก่เท่าแก่ตีไปแล้วเท่าแก่ตีเนี่ยรู้กันอยู่หมดแต่ไม่มีบทกฎหมายลงโทษเท่าแก่ตี
อืม อ๋อ
แต่ถ้าปฏิรูปที่ดินวันนี้กลับรัวกลับใจไปออกกฎหมายใหม่ต่อไปนี้ผู้เปลี่ยนมือขายก็โทษตรงอาญาผู้ซื้อก็โดนอาญา
อืมถ้าเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนกฎหมายแต่เดี๋ยวนี้ไม่เปลี่ยน
ใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนไปแล้วว่าผู้ที่รับสปกไปแล้วไปขายเปลี่ยนมือโดนมีความผิดทางอาญา
อืม
ผู้ซื้อก็มีความผิดทางอาญา
อย่างนั้นแล้วก็โดนอืม
และพื้นที่สปกถูกริบเข้าใจไหม
อืม
ถูกริบ สมัยปฏิวัติใหม่ๆนะผมได้มีโอกาสนั่งโต๊ะกับผู้ใหญ่ผมเสนอว่าผู้ใดมีที่ดินของรัฐเกินร้อยไร่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆของราชการให้คืนผู้ว่าราชการจังหวัดภายในหกสิบวัน
อืม
ครับ
แต่ถ้าหากไม่คืนท่านจะโดนกฎหมายยึดทรัพย์ฟอกเงิน แค่นี้แต่
อ๋อตอนนั้นคุณดำรงเสนออือหือ
ผมเสนอไปปากเปล่าแต่เขาไม่ทำกัน เอาไปทำ
อ๋อ
<laughs> ใครจะไปทำล่ะครับบางคนก็นั่งทับอยู่ปุนเลยครับอืม
เฉพาะที่สามสิบ ไปทำนี่ไงเรา
อืม
ในสภาผมเป็นสสผมเข้าไปเนี่ยมาปรึกษาเรื่องนี้ก็เต็มไปหมดคุณดำรงที่ผมเป็นอย่างนี้ที่ ที่พวกเศรษฐีทางนั้นน่ะ
โอ้โหเอ้อ
โอ
อ๋อมันมันมันเปลี่ยนมือก็ได้เพราะไม่มีกฎหมายในการที่จะไปเอาผิดเขาว่างั้น
ก็คือ มันมีกฎหมายลงโทษ
เขาก็เลยขายต่อกันเป็นห้าทอดสิบทอดเลยนะอืม
ใช่มีบทลงโทษ ขนาดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานที่ดินหกพงสี่หมื่นไร่รับสั่งว่าที่สปกเนี่ย
อืม
อย่าเปลี่ยนมือ
อ่า
ครับ
ให้สำหรับคนยากคนจนเท่านั้นแต่นักการเมืองรุ่นใหม่ไม่สนใจทันบ้างไม่ทันกูจะเอาอย่างเดียวโฉนดทองคำโฉนดทองคำ
ครับ โอ้โห โอ้
อืม
เนอะ
แม่
อืม
การเมืองเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับผม
อ่ะ
อ่า
ก็เราจะตรวจสอบกับคุณดำรงเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณนะครับคุณดำรงครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ